กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Vintage Hit Song ครับ วันนี้ฮะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกำเนิดพจนานุกรมโลก
อืม
กำเนิดพจนานุกรมในไทย
สองอย่าง
อ่าสองอย่าง
ครับ
ต้องเริ่มมาจากโลกก่อนอ่าบางทีผมก็สงสัยนะเอ๊ะคำศัพท์เนี่ยใครมาแปลเป็นไทย
อืมอืมจุดเริ่มต้นมันมายังไงเนาะ
ใช่ เพราะฝรั่งก็คงแปลเป็นไทยไม่ได้อะ
อ่ะ
ถูกไหม
อ่าถูกแล้ว
ถ้าไทยคนไทยไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษถึงไม่เรียนภาษาอังกฤษก็ไม่รู้อยู่ดีมันแปลว่าอะไรมันต้องหาแบบ
อืม
ที่ตรงกลางมาแปลกัน
ครับ
นะปฏิบัติการประวัติการจัดทำพจนานุกรมภาษาต่างประเทศในยุคแรกของการจัดทำพจนานุกรมเริ่มต้นเมื่อหลายพันปีที่ผ่านมา โดยมีการบันทึกคำศัพท์และก็ความหมายลงศิลาจารึกในช่วง
ครับ
สองพัน ปีก่อนคริสตกาล ตามหลักฐานที่ยังคงเหลืออยู่ประมาณ สามหมื่น ชิ้นในสุเมเรีย ปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอิรัก
อืม
ในศตวรรษที่สามก่อนคริสตกาลมีการบันทึกคำศัพท์ โดยการจัดเรียงตามหัวข้อพร้อมให้คำอธิบายคำศัพท์ที่ยากแก่การทำความเข้าใจ ต่อมาอาริสโตฟาน ออฟไบเซนเทียม ผู้อำนวยการห้องสมุดที่อเล็กซานเดรีย รวบรวมจัดทำพจนานุกรมภาษากรีก นะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีพจนานุกรมภาษาละติน ที่รวบรวมโดยมาคัส เวอร์เลียส ฟาคัส นักไวยากรณ์ชาวโรมันในปีที่ ยี่สิบ ก่อนคริสตกาล ยุคกลางของพจนานุกรมเกิดขึ้นพร้อมกับวัฒนธรรมการเขียนก่อนที่จะมีการพิมพ์ การเขียนเป็นวิธีการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ โดย อิซิดอร์ ออฟ เซอร์วิล ที่มีเนื้อหามากถึง ยี่สิบ เล่มประกอบไปด้วย สี่ร้อยสี่สิบแปด บท
อืม
การสำเนาพจนานุกรมภาษาละตินช่วงยุคกลางจะจัดทำด้วยการคัดลอก โดยยังมีต้นฉบับหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน เป็นหนังสือเล่มแรกที่ได้รับการตีพิมพ์ในคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นอกจากพจนานุกรมแล้วความสนใจในคำศัพท์ยังแสดงให้เห็นผ่านการเขียนอธิบายคำศัพท์ในหน้าหนังสือ ทั้งที่เป็นการแทรกคำอธิบายระหว่างบรรทัด หรือการอธิบายขอบหน้า นะอธิบายขอบหน้านึกออกไหมคือจะอยู่
อืม
ฟุตข้างล่างอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
อาจจะมีเลขหนึ่งติ๊กเอาไว้แล้วก็ มาเขียนเลขหนึ่งว่าคืออะไรข้างล่าง
อืมอืม
อืม นะแล้วก็ในยุคที่มีการอธิบาย ที่มาคำศัพท์ภาษาอังกฤษโดยเทียบเคียงกับภาษาละติน นั่นก็หมายความว่าในยุคนี้เนี่ยได้เริ่มมีการจัดทำพจนานุกรมสองภาษาขึ้นโดยคำต้นเป็นภาษาละตินที่เทียบเคียงกับภาษาอังกฤษให้คำอธิบายและจัดเรียงตามหัวข้อเช่นสัตว์ป่าอวัยวะในร่างกาย เราซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้เรียงตามอักษรใช่ไหม
อืมอืม
อ่า ก็จะเรียงเนี่ยแบ่งแยกประเภทไป
ครับ
นะต่อมาในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่สิบสามจอห์นกาแลนได้จัดทำหนังสือสอนภาษาละติน หนังสือเล่มนี้ประมวลคำศัพท์ภาษาละตินเป็นภาษาฝรั่งเศสและเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ